ใครมา
ใครมา
กาแฟก่อน
ใคร
ทำไมหน้าตึงจังอ๋อเอนโดไทยสิคะแล้วก็ร้อยใหม่สิคะทุกคน40กว่าแล้วนะคะ วันนี้เราจะไป งานที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ติดตามได้เลยค่ะเป็นงานรถเข็นทาวโวเพชรนะคะไม่เห็นนานจำแทบไม่ได้
สวยขึ้นละส
งานรถเข็นิคุณซินีน่าขอบคุณค่ะคิด้ถึงอีพริง
จำทำไม่ได
โอ้คิดถึงอีพริงเหมือนกันค่ะทุกคน น้องน่ารักเหมือนเดิมพี่พจนีขอบคุณค่ะใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวก็
ใช่หรอใช่หรอ
ย้อมสีคิ้ว ทุกคนเย็นนี้ให้มาอีกเป่า เย็นนี้เดี๋ยวจะมาไลฟ์อีกนะคะทุกคนดีปะคะ
ดีค่ะแม่
ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อนะเพราะว่าก็คือเป็นมือใหม่อะเนาะ
เฮ้อ
เป็นมือใหม่เดี๋ยวมาดูกันเช้านี้จันกาแฟที่สั่งมาแล้ว ขนตาอันนี้สวยดีนะนี่ ไปอยู่ไหนมาคุณจันเพิ่งเจอใช่ค่ะเพราะว่าเพิ่งไลฟ์วันที่2เองเรา
เพราะว่าครึ่งไลน์ครั้งที่สองค่ะคุณแม่
เป็น TikToker มือใหม่พี่จันผมร่วงไหมเป็นธรรมดาค่ะทุกคน ผมร่วงบ้างค่ะ เป็นช่วงๆแล้วก็จะแบบฉีดสเปรย์บำรุงรากผมเอากินยาวันนี้จะแต่งหน้าเสร็จไหมจริงๆเดี๋ยวต้องแต่งให้เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วคุณแม่ทาปากเสร็จแล้วคุณแม่หา
เราไม่ปัดแก้มหรอวันนี้
ปัดสิ <laughs> ก็เดี๋ยวเติมคิ้วมา
ใช่พี่จักรจันทร์ที่เป็นดาราค่ะ
เติมคิ้วก่อนแม่แม่ใจเย็นนะแม่แม่
อุ้ยมีแฟนละครช่อง7 มาด้วยขอบคุณค่ะมาไลฟ์บ่อยๆนะคะน้องเราดูกฤษยานี่ฉันอ่านชื่อเธอถูกแล้วพี่แสนล่วงบ้านหนูลูกมันล่วงเว้ยจริงๆมันล่วง
มาคอมเมนต์นี้ดีกว่าหนูชอบคุณแม่
คุณแพรวาพี่จักรจันทร์สวยมากค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
<laughs> ชอบเมนต์นี้ขอปักเลยค่ะ
มางานกี่โมง11 โมงค่ะงาน11โมงถึงบ่ายโมงค่ะแต่เดี๋ยวก็ต้องออกบ้านแล้วแหละกลัวรถติด
นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วนิดเดียว
อันนี้เราเติมหางคิ้ว
เติมที่มันแหว่งแหว่งอ่ะทุกคน ที่แบบมันขาดหายไป
อุ้ยทองฉลองอ่ะ สวัสดีค่ะคุณจันสวัสดีค่ะคุณเกรซครับขอบคุณค่ะ คุณนิรินทนาช็อปขอบคุณค่ะติดตามแล้วน้องจักรจันแฟนละพี่แฟนไปต่างจังหวัดค่ะกลับวันนี้ตอนเย็นนะคะแต่ไม่รู้ว่านางจะมาร่วมไลฟ์ได้หรือเปล่าหน้าไม่เหมือนพี่จันจริงหรอเมื่อวานก็มีคนบอกว่าหน้าไม่เหมือนพี่จันทำไมอ่ะลูก แค่ทำเอนโดไทยเองไม่ได้เปลี่ยนหน้านะลูก ขอบคุณคุณ น้ำอะไรอ่านไม่ทันขอโทษทีค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน พี่จันดูมีแก้ม แต่ว่าช่วงนี้ก็คือ มันจะดูมีน้ำไม่นวลก่อนเล่นละครถ้าเล่นละครอาจารย์ต้องหนักประมาณแบบ48 49ขนาดจะหนัก48 49แล้วนะเวลาแบบ เจอแม่ๆข้างนอกพี่ๆข้างนอกเขาจะบอกเฮ้ยตัวจริงก็ไม่ได้อ้วนนี่นาแต่ฉันเป็นคนแบบผอมไม่ได้อ่ะคือกูทำไม่ได้แค่นั้นเองไม่ใช่หรอก ก็จะได้มากสุดก็คือแบบ
ประมาณ
48ถึงจะเข้ากล้องแล้วแบบดูสวยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ฉันก็คือหนัก50 51นะคะ แต่ถ้าแบบเล่นละครก็ต้องผอมกว่านี้ค่ะทุกคน พี่ต้นใส่จานละชิ้นสิต้นจะได้กินได้ด้วย เดี๋ยวต่อไปนี้ไลฟ์กูใส่เอฟเฟกต์ดีกว่าน่าจะได้เล็ก
มันใส่ฟิลเตอร์อะไรได้นิดนึงเนาะคุณแม่
ๆยังทำไม่เป็นอะ ที่ให้เธอให้ฉันโหลดเมื่อกี้เหรอ
ไม่ใช่ตอนก่อนจะเริ่มไลฟ์อะเราเลือกฟิลเตอร์ได้แต่ตอนนี้ยังมันยังได้อยู่ไหม
โอเคทุกคนเดี๋ยวเย็นนี้เราจะลองใส่ฟิลเตอร์ ผลงานเราอ๋อนี่ไงเอฟเฟกต์ วันนี้มันดูไม่ใช่กูเลยอ่ะ
อืมอันนี้ไม่ได้อ่ะ
หัวนี้หน้ามันไม่ใช่ฉันเลยอ่ะ
นี่ นี่
เดี๋ยวเพิ่งใส่ละกัน
เอฟเฟกต์มันจะเวอร์อ่ะทุกคนยังไม่ดีกว่าเนาะวันนี้เอาแค่นี้อันนี้วันนี้สวยละ
อย่าเพิ่งเลยเพราะเราอุตส่าห์ สวยแล้วคุณน้ำมึนขอบคุณค่ะเมื่อกี้คุณน้ำมึนให้มาทีนึงแล้วจันอ่านไม่ทัน แฟนพี่จันคือใครคะ
ว้ายกดผิด
พี่เคไงคะทุกคนเรียกว่า roommate ดีกว่านะคะ roommate ค่ะ
นั่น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 มาละ
roommate เมื่อวานฉันจำคำนี้มาจากน้องเฟียส
<laughs> เอ็นดูเอ็นดู roommate
roommate ค่ะทุกคนนี่คือขนมงานไปงานเซ็นทรัลเวิลด์เช้านี้แล้วก็คือจัดคาร์โบไฮเดรตแต่เช้าเลยนะจ๊ะ
มามาปัดแก้มปัดแก้มทุกคนจะเสร็จเหรอ
เค้กกล้วยหอม
แค่นี้พอ
ถ้าพี่จันไปออสตาตอนนั้นอยากพูดกับใครครับ
เธอสังเกตปะฉันใช้แป้งอันเดียวนะแต่งหน้า
นั่นน่ะดิ ฉันอยากพูดออสตาตอนนั้นมีใครบ้างอะมีแม่อาร์ตปะ อยากพูดกับแม่อาร์ตจะได้ไปตักตวงความรู้จากนาง หรือจะคู่กับ เมื่อไหร่มีน้องคะพยายามแล้วค่ะยังไม่มีอ่ะก็เลยพักไว้ก่อน คุณก๊อฟขอบคุณค่ะ อ๋อเราจะปัดแบบที่เขาฮิตใต้ตาใช่ปะ
ปัดตรงนี้ ปัดให้หน้ามันเด็ก นะฮะปัดแค่ตรงนี้กลมๆหน้าแก้ม
หรอปัด แล้วฉันก็จะเป็นคนที่แบบเวลาช่างแต่งหน้าเขาแต่งอะไรใหม่ๆให้กูจะเป็นแบบดาราโบราณนะกูจะเฮ้ยมึงอันนี้มันจะดีอ่ะกูไม่มั่นใจ แต่ก็ต้องยอมให้นางทำเพราะว่า เราจะมายึดติดการแต่งหน้าแบบเดิมไม่ได้
ใช่ เราต้องแต่งให้มันเป็นเทรนด์ตามนี้ตอนนี้ไปเรื่อย
ฉันก็จะแอบมีความแบบ แต่ง วาวๆมากไม่ได้ฉันก็จะนอยว่าแบบ เดี๋ยวหน้ากูมันอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาต้องวาวใช่ไหม
ๆวาวนิดหน่อยพอวาวนิดนึงนิดนิดเบาเฉพาะจุดอ่ะคุณแม่จะโอเค
คุณแลบบิกขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณค่ะทุกคน
จมูกจมูกนิดนึงนี่
เฮ้ยเดี๋ยวมันดูแพ้กุ้งพี่ฉันก็ต้องอยู่พี่คริส
นี่
แม่เกด อยู่กับใครที่แบบพรุ่นไหมจ๊ะที่เราจะ tag team ไปสับคนอื่นเขาได้อะค่ะทุกคน
เนาะไปตีกับเขาให้สุดๆไปเลย
ไปตีกับเขา คือเราจะมาเป็นคนดีไม่ได้ค่ะทุกคนเพราะว่า เป็นคนดีเราจะไม่มีที่อยู่นะคะ <laughs> เราต้องสู้ตายค่ะ แต่เป็นพี่เกดพี่เกดเขาไม่ได้เป็นทีมพี่เกดเขาเป็น mentor ใหญ่แบบราชินีอ่ะเป็นจันเป็นอย่างนั้นไม่ได้เพราะมันอดใจไม่ได้เดี๋ยวต้องไปตีกับคนอื่นอ่ะ อุ้ยเคยเป็น BA ขายสติลล่าให้คุณจันค่ะสวัสดีค่ะคุณสิตาก็คือเมื่อก่อนจะชอบเครื่องสำอางสติลล่ามากแล้วก็แต่งหน้าไม่ค่อยเป็นแต่ว่าเครื่องสำอางมันจะแบบใสๆแบบน่ารักน่ารักแพ็กเกจน่ารักอ่ะเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วมีอยู่แต่ในเซโฟล่า
ใช้ดีน่ารักน่ารักวาว สุขุ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสมัยนั้นที่เป็น BA ก็จะมีพี่ยอดนะพี่หวานเจี๊ยบใช่ไหมคะ
มาค่ะด้วยอันนี้นะ
อันนี้ทำอะไร
setting แล้ว ไงคุณแม่
Setting spray
อุ้ยลืม
อะไรอ่ะ
ไฮไลท์นิดหน่อย
ไฮไลท์นิดหน่อย มีแก้มขึ้นใช่ค่ะ นี่ขนาดไปร้อยใหม่มาแล้วนะคะทุกคน
เห็นไหมล่ะทันเวลาเลยตั้ง15 นาทีเนี่ยให้คุณแม่ ได้แต่งตัว
สวยจ้าไม่ค่อยได้เห็นคิดถึงคุณแม่คิดถึงลูกๆทุกคน
นี่
คุณชัยเชษบอกคนไม่ดีผมไม่ชอบนี้
เราเอาแค่ตรงนี้
The Face 69คืออะไรอ่ะทุกคน
ก็ซีซั่นนี้ไง ซีซั่น6 circle ที่9อะไรไม่รู้อะมันจะเป็น6 9
ยังไม่ได้ทันได้ดูเลยค่ะ
แค่นี้พอนะทุกคนไม่ต้องเงาเยอะเห็นปะมันมองเห็นไหมเนี่ย
มึงกล้องกูไม่ชัดปะวะทำไมมันหน้ากูเนียนขนาดนี้มึงแอบไปใส่
มันมีความแบบนิดนึงอยู่แล้วปะมันก็เลยเป็นอย่างนี้หมายถึงว่า
หรือว่าฉันไลฟ์จากซัมซุงถ้าไลฟ์จากโนเกียจะชัดกว่า
ซัมซุงมันก็จะนิดนึงมีความแบบ นวลนวลสไตล์ ซัมซุงหรือเปล่า
นวลนวลสไตล์
นวลนวลสไตล์แบบ ซอซอซัมซุง
สวัสดีค่ะทุกคน สุขสันต์วันศุกร์นะคะแต่งหน้าไปไหนพี่จันไปงานค่ะเขาไม่ได้จ้างฉันนะคะเขาจ้างแมวฉันค่ะ ฉันเป็นตัวแถมนะจ๊ะวันนี้จะไปงานรถเข็นทาวโวเพชรนะคะทุกคนค่ะ TikToker มือใหม่ของฉันนะคะก็คือวันนี้ฉันก็จะลองถ่ายเองนะจ๊ะ
อุ้ย1,200คุณแม่คนดูเลิศมาก
อ๋อกล้องเขาบอกกล้องต๊อกต๊อกไม่ค่อยสดอยู่แล้วขอบคุณค่ะทุกคน
เออแต่กล้องต่อมันเป็นอย่างนี้แหละ
หรอกูก็ไม่เคยไลฟ์แอปอื่นเนาะ
มันจะแบบสวยงามของมัน
ใช่พี่จักรจันทร์ค่ะไม่เห็นผลงานของจันนานแล้วเฮ้ยทุกคน เรามี YT นะเราเพิ่งทำ
มันมีบ้านแดงทุกคน
บ้านแดงบ้านแดง
ฝากไป subscribe นะบ้านแดง
ฝากไปสับตะไคร้ให้
พี่จัน พี่จันกำลังเริ่มนะคะ ลิงก์อยู่ใน story อจอในลิงก์อจอ ไปได้เลย
Gen Y ที่อยากเป็น Gen Z คนนี้ด้วยนะ Gen Y ที่อยากเป็น Gen Z ทุกคนขอกุหลาบ3 ดอกได้ปะคะ กุหลาบแดงไว้พี่นี่พี่จันรับละครไหมพี่จันอะมึงคือกูรับละครทุกปีอุ้ยคุณน้ำมันน้ำมืนคุณชันทิสาคุณมาตาขอบคุณค่ะเกิน300คือจันรับละครเว้ยแต่มันไม่มีใครจ้างอะทุกคน มีเรื่องที่เขาติดต่อมาอยู่นะเป็นแบบพีเรียดย้อนยุคอย่างเงี้ยแต่ว่า เขาบอกว่าจะไปแก้บทเขาก็เลยไม่รู้ให้
แล้วก็หายไปเลย
หายไปเลยอ่ะแต่เดี๋ยวนี้คือละครอ่ะ มันของงบจากช่องยากนึกออกปะทุกคนด้วยเศรษฐกิจแล้วก็ ผู้คนก็ไม่ค่อยดูละครอ่ะผู้คนก็แบบ ดูทางแพลตฟอร์มต่างๆใดๆอ่ะคนดูละครก็น้อยมากทำมามันก็เลยแบบไม่ค่อยคุ้มก็ต้องดู rerun ไปก่อนนะครับทุกคนครับ
ใช่หรอหมอ
มีแก้มมาดูน่ารักใช่ไหมคะ พี่จันน่าจะไปฟาดกับพี่แพนเฮ้ยก็เขาไม่จ้างอ่ะทุกคน พี่จันอยู่กรุงเทพนี่แหละค่ะเดี๋ยวจะไปงานที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะเดี๋ยวจะต้องออกบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเย็นนี้จะมาใหม่ พี่รถทุกคนดูพี่ละเมืองคนละเมืองเพิ่งจบทุกคนขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามนะคะเดี๋ยวเย็นนี้นะคะจะมาใหม่นะคะขอบคุณคนดูที่อยู่ถึงตอนนี้นะคะแต่งหน้าอยู่ก็ไม่ไปไหนนะคะทำให้
ทำผม
Gen Y คนนี้นะคะ happy มากนะคะการที่ไลฟ์ครั้งที่2คุณเอ็กซ์ขอบคุณค่ะคุณคำสอนขอบคุณค่ะ Gen Y อย่างฉันเนี่ยมีแรงใจที่จะแบบ เรียนรู้
กับแอปพลิเคชันใหม่
กับแอปพลิเคชันใหม่ เขินว่ะ เมื่อเช้าบอกลูกว่า เดี๋ยวเชื่อมบลูทูธให้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวแบบ
จะ
ไลฟ์แล้วแบบ
ต่อหูฟังกลัวคุณสามีวีนแบบเสียงดงเสียงดังไง
เผื่อไลฟ์ข้างนอก เสียงดังให้ไลฟ์ให้หน่อยฉันพูดบอกว่าเดี๋ยวมันพอดีมันเชื่อมกับโนเกียลูกบอก
โนเกียหึ
โนเกียไม่ใช่แล้ว
แม่เราอยู่ยุคเดียวกันปะเนี่ย
ลืมทาลิปสติก
นี่ไงเดี๋ยวทาเก็บ
ก่อน เดี๋ยวทาลิปสติกแล้วขอบคุณค่ะคุณเออุ้ย
ทาลิปสติกเสร็จเดี๋ยวก็ค่อยไปละ
พี่สาวฉันมาพี่คุณกิ๊กกี้สวัสดีค่ะคุณเอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
ผู้การไม่ให้กุหลาบน้องเลยเหรออุ้ยคุณเอให้กุหลาบเยอะมากเลยขอบคุณค่ะ50ดอก51ดอก52ดอก คุณน้ำมือให้ไอติมคุณเอให้เยอะมากเลยขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนนะครับ พี่จันได้ทำหน้าไหมคะทำดีคะ ไม่ทำได้ไงคะเรา40กว่าแล้วนะคะเราต้องทำหน้านะคะ นี่พอฉันเผลอๆก็คือ มึงฉีดสเปรย์กูใหญ่เลยเนาะ
นิดเดียวตรงนี้มันไม่สวย
แต่ไม่เป็นไรวันนี้ฉันสระอยู่แล้วคุณอุ้ยพี่เอ็กซ์คุณเอ็กซ์ให้กุหลาบเยอะเลยอะขอบคุณค่ะน้ำตาจะไหลช่างทำผมน่ารักว่ะ วะซาน
ทุกคนสภาพช่างอะจากฟรีผม
ติดฟีดคนเปย์เยอะแน่ทำไม่เป็นนะคะ คุณเซขอบคุณค่ะทำไม่เป็นนะคะ เฮ้ยตกใจช่างผมหน้าเหมือนหมอบีว่ะ
หึ
หมอบีที่เขามี <laughs>
เออเขามีประเด็นอยู่ยังไงอ่ะคุณแม่
มึงสื่อวิญญาณปะดิ เอ อมึงว่ะจริงว่ะ
หรอเดี๋ยวไปตัดผมก่อน ช่วงเนี้ยผมยาวมันโทรมอะ
หน้าทำอะไรบ้างคะแนะนำหน้าจันเหรอคะ
ทาลิปสีอะไรดีอ่ะคุณแม่
หน้าจันใช่ไหมคะเติมไขมันเปลือกตาร้อยไหม อุ้ยอันนี้มาแล้วก็ ฟิลเลอร์ใต้ตา
ลิปสติกเราไปไหนละ
โบท็อกแน่นอนไม่ต้องสืบแล้วก็ Endotine นะคะ แล้วก็เซ็ตผิวดารานานะ
แม่ลิปสติกแม่ไปไหนหมด
ลิปติกอยู่ในกระเป๋าสีฟ้านี่ไง
อ๋อ
จริงๆแล้วถ้าเขาแซวกันบอกว่าถ้าใครถามว่าทำหน้าหรือเปล่าให้บอกว่าไม่ได้ทำหมอทำจ้า อุ้ยอะไรติดตามมาตั้งแต่เด็กๆไม่เคยรู้เลยค่ะพี่จัน40 กว่า
ว้าว
40 กว่าค่ะ ป้าตอคิดว่าห่างเหิน ป้าดอ๋อป้าด40 กว่าแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ฉันก็พกอันนี้ไปเลยเนาะแท่งเดียว
เขาถามว่าอินโดไทยเจ็บไหม
เอนโดไทเจ็บไหมมันจะตึงๆอ่ะทุกคนตอนทำมันเราก็นอนหลับอ่ะเนอะเราก็ไม่ค่อยรู้สึกหรอกมัน ไม่ได้เจ็บเท่าไหร่หรอกทุกคนมันเห็นว่ามันตึงขึ้นอย่างเงี้ยเราก็
มันก็ทนได้เนาะคุณแม่
ทนได้จ้ะ
มันก็เจ็บแหละแต่มันก็ทนได้อ่ะทุกคน
คุณน้องเป็ดสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะมันทนได้ทุกคน เฮ้ยอันนี้ให้กูหล่ออีกแล้วน่ารักอ่ะอันนี้มาช้ามากเลยอ่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะอยู่ตั้งแต่ หน้าร้อนยันแต่งหน้าเสร็จคุณความสุขกับคุณอันนี้เปกุหลาบฉันช่ำอยู่นะ คุณกฤษยาก็เปกุหลาบฉันช่ำอยู่นะ คุณวรดา ขอบคุณค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเย็นนี้มาไลฟ์อีกดีกว่า พี่หญิงขอบคุณค่ะคุณน้องหมวยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอพาน้องล็อกกี้ออกไปงานที่เซ็นทรัลเวิลด์ก่อนนะคะติดตามมาตั้งแต่เด็ก วินี่คุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวก่อนนะครับเราก็เป็นมือใหม่เนาะต้องลืมว่าถ้าเลื่อนอ่านแล้วต้องปัดขึ้นด้วย
ใจเย็นนะ เออเดี๋ยวมันไม่ไป
อุ้ยมีคนให้หัวใจคุณแอปเปิลขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน นี่คุณอันนี้ใจดีจังเลยอะน้ำตาจะไหล รักอะ นี่พี่จักรจันทร์คำสิริสุวรรณสุข มาเต็ม
ทั้งชื่อและนามสกุลแล้ว
ไหนลิปวันนี้ฉันก็จะใช้ลิปแท่งนี้นะคะแท่งเดียวอยู่ซึ่งฉันก็คือติดวันหมดอายุอีกแล้วจ้ะ อุ้ยได้หมีหัวใจด้วยขอบคุณค่ะ
ไปไป ทุกคนสีนี้
คุณแฟสโตคุณบุรดาคุณน้องหลินขอบคุณค่ะน้องลินน้องหลิน ฉันกลัวมากเลยเวลาอ่านชื่อใครผิดอ่ะ พี่จันอย่าตะโกนค่ะอ๋อมันเสียงดังใช่ป่ะเออใช่ใช่ใช่
อ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะคะ
เดี๋ยวเราสุกคน นี่ขนาดไม่ได้ติดไมค์เนาะ คุณกนกขวัญขอบคุณค่ะคุณลีออนขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ฉันกลัวเลยพูดดังเลยฉันแบบ
เออ
ฉันเลยต้องพูดเก่งเลยเก่งกิเดสกะคุณแฟสโตขอบคุณค่ะ
เก่งเลยทีนี้ เกร็งเลยอ่ะ
อ๋อพี่ซาบีพูดว่าพี่จันจะพูดเสียงดังค่ะใช่ใช่ซาบีน่าชอบด่ากูกูพูดเสียงดัง
เสียง
ก็มันแค้นอะเนาะ คน เชื่อป่ะเม้นหนูมันไม่ขึ้นไลฟ์พี่จันเลยจริงเหรอลูกคุณโบ MC
ขึ้นค่ะแต่ว่า อ่านเราอาจจะอ่านไม่ทันนะคะคอมเมนต์น่าจะขึ้นแหละ
สวัสดีค่ะ mentor ผม FC จากสงขลาสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวต้องลงไลฟ์ก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวว่าต้องออกบ้านแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเย็นนี้จะมาไลฟ์ใหม่นะคะขอบคุณทุกคนที่อยู่มาตั้งแต่แต่งหน้ายังเพิ่งเริ่มจนเสร็จนะคะทุกคน
อุ้ยแม่พราด้านี้คืออะไร
เดี๋ยวเย็นนี้มาคุยด้วยใหม่นะคะ สัก